โปแลนด์ช็อกหนักทั่วโลกตะลึงสาวไทย สุดยอดมาก ทุบดับโปแลนด์คาบ้านเจ้าภาพในรอบ ห้า ปี ดับเสียงโห่หุบปากไปเลย เกมนี้สาวไทยสู้อย่างสมศักดิ์ศรีผลวอลเลย์บอลหญิงไทย สามารถเอาชนะโปแลนด์ไปได้ สามต่อสอง เซต คว้าชัยชนะในครั้งแรกในการคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นัดที่สี่ ล่าสุดรายงานผลการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ กลุ่ม สี่ นัดที่ สี่ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อันดับ สิบสี่ ของโลก ลงสนามพบกับเจ้าบ้าน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์ อันดับ เจ็ด ของโลก ท่ามกลางกองเชียร์ โปแลนด์เต็มความจุสนามหวังให้ทีมตัวเอง คว้าตั๋วไปโอลิมปิก ในรอบหลายปี ส่วนทีมชาติไทยเองก็ต้องสู้เต็มที่เพื่อปลดล็อกชัยชนะนัดแรกของทัวร์นาเมนต์นี้ แถมยังไม่ชนะโปแลนด์มานานแล้วถึง ห้า ปี โดยในเซตที่หนึ่งนักตบลูกยางสาวไทยองค์ลงทั้งทีมเช็คอินทั้งสามเสา โดยไทยออกนำโปแลนด์ไปก่อน หกต่อศูนย์ ต้องยอมรับว่าบอลแรกเราดีขึ้นกว่านัดกันก่อนหนามาก รักษาโมเมนตัมได้ตลอดช่วงกลางเซตสุดท้าย เอาชนะเซตแรกไปแบบขาดลอย ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เซตที่สองเหมือนหนังคนละม้วนทีมชาติไทย นำโดยชัชชุอร โมกศรีบอลแรก แตกตั้งแต่เริ่มเกม ไม่สามารถปั้นเกมบุกได้ ถูกทิ้งยาว เจ็ดต่อสอง โค้ชด่วน เปลี่ยนศศิภาพรลงมาช่วยรับ รูปเกมยังไม่ดีขึ้น ทำเสียเองเจ็ดแต้ม สุดท้าย แพ้เซตไป ยี่สิบห้าต่อเจ็ด เซตที่สามทำเอาแฟนคลับได้ลุ้นทีมชาติไทย กลับมาสู้เกมได้ บอลแรกดีขึ้นวิภาวีสีทอง ลงตัวจริง ตบเสาซ้ายเป็นแต้มตลอด ตีเปลี่ยนจนไทย ออกนำ แล้วแซงเข้าป้ายไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ออกนำก่อน สอง เซตต่อหนึ่ง เซตที่สี่ทั้งสองทีมรักษาระดับตัวเองได้ดี ผลัดกันทำแต้ม กระทั่งโปแลนด์ ซึ่งนำไปก่อน เก้าต่อห้า โดยไทยไล่ตีเสมอได้สำเร็จ แล้วแซงนำไป เก้าต่อสิบ โค้ชลาวาลินีขอเวลานอก เรียกสติลูกทีมกลับลงมาปรับเกมบล็อก เกมรับออกนำกลางเซตยาว สิบเจ็ดต่อสิบสาม สาวไทยไม่ย่อท้อ ค่อยๆตีไล่ มาจนถึงช็อตมหัศจรรย์ วิภาวีบล็อกสตีเซียกได้ ไล่มาเป็น สิบแปดต่อสิบเจ็ด ทว่าสุดท้ายโปแลนด์ บล็อกปิดเซตชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เสมอสองเท่า สู้ต่อเซตตัดสิน เซตที่ห้า บีบหัวใจต่างฝ่ายต่างผลัดกันทำแต้ม ไม่ให้ฉีกหนีกัน กระทั่งเกมมาถึงที่ เก้าต่อเก้า โค้ชเปลี่ยนชัชชุอรลงมาเสิร์ฟเอส ออกมาครั้งแรก สิบต่อเก้า ในช่วงท้ายกองเชียร์แทบนั่งกันไม่ติดเลย ไทยมาทั้งเกมบุกเกมบล็อก จนโปแลนด์กดดัน ตีออกปิดแมตช์ไปเอง สิบห้าต่อสิบสอง จบการแข่งขันวอลเลย์บอลสาวไทย ชนะโปแลนด์ สามต่อสอง เซต สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ สิบสองต่อสิบห้า คว้าชัยชนะนัดแรกของรอบคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ มาได้สำเร็จ และเป็นการชนะสาวโปแลนด์ครั้งแรกในรอบ ห้า ปีอีกด้วย หลังจากนี้ทีมสาวไทยจะมีเวลาได้พักหนึ่งวัน และแข่งอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พบสโลวีเนีย เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า โปแลนด์เซตห้าตุกติกมาก ทั้งโห่ทั้งเสียงรบกวน คือไร้มารยาท ก็ทุบคาบ้านไปเลยโคตรสะใจ มดคือ เอ็ม วี พี ในใจเรานะแมตช์นี้ love you คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสะใจมากโหดีนักหรอเก่งมากทุกคน ก็ทุบไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากดดันด้วยเสียงเชียร์เจ้าภาพแต่สาวไทยสุดจริงๆทุกคน วิภาวี เอ็ม วี พี ไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปล่อยของเลยจ้าวันนี้เจ้าภาพเต็มสนามสาวไทยก็ไม่หวั่นเล่นดีมาก จากนี้พร้อมลุยสุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าใครไม่ได้ดูบอกเลยโคตรจะพลาด โคตรจะมัน สาวไทยนิ่งมากในนัดนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอแสดงความนับถือคำว่าทีมเวิร์กนักกีฬา สตาฟโค้ชทีมงานรุ่นพี่รุ่นน้อง ครอบครัวทีมงาน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เริ่มมั่นใจ เริ่มเข้าขากันดีแล้ว เล่นสนุกไม่เครียด ทีนี้แหละ ทีมไหนก็ไม่กลัวแล้วสู้ๆนะสาวๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วิภาวีกว่าจะได้รับการยอมรับ เป็นกระโถนรองรับอารมณ์แฟนวอลเลย์บอลบางส่วนมาแทบกระอักเลือด ยินดีด้วยที่น้องไม่ยอมแพ้ ยอดเยี่ยมมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตัวตึงของชาติมาตรฐานของไทยสุดยอดเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เพียวกับมด วันนี้สุดจริงๆ love love เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แต่เสียดายเซตที่สองนิดนึงสงสัยปลั๊กหลุด ชื่นชมทุกคนครับ แต่ขอชมวิภาวีหน่อยเมื่อคืนองค์ลงตีดีมาก หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ วอลเลย์บอลชายไทย ฟอร์มแจ่ม ทุบแหลก ดับฮ่องกงขาดลอย ประเดิมศึกเอเชียนเกม การแข่งขันวอลเลย์บอลชายในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า แข่งขันกันที่ลินผิง สปอร์ตเซ็นเตอร์ ยิมนาเซียม โดยทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ลงสนามนัดแรกของรอบแรกกลุ่ม อี ด้วยการพบกับฮ่องกง ทีมลูกยางชายไทยภายใต้การนำของปาร์คกีวอน หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้ ส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบด้วย อนุชพรหมจันทร์ นภาเดชพินิจดี บุญยฤทธิ์วงธร ธนทัศน์ทวีรัตน์ อนุรักษ์พันรำ และกฤษดานินสวัยลงสนาม โดยเซตแรกหนุ่มไทยเริ่มได้ดี ในขณะที่ฮ่องกงก็เล่นสู้ได้อย่างสูสี แต่อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางเซต ทีมวอลเลย์บอลชายไทย นำแต้มฉีกหนีรวมถึงฮ่องกง มีจังหวะที่เล่นผิดพลาดให้เห็นอยู่บ้าง ก่อนที่จะเป็นทีมลูกยางชายไทย ปิดเซต เอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด เซตที่สองเริ่มเกมทั้งสองทีม สู้กันได้อย่างสูสีแต่หนุ่มไทย ก็มาทำแต้มนี้ห่างออกไปได้อีกในช่วงกลางเซต ทำให้ได้เซตที่สองไปอีกด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ในเซตที่สามหนุ่มฮ่องกงมาดีในช่วงแรก ทำแต้มสูสีกับทีมชาติไทยมาโดยตลอด ก่อนที่หนุ่มไทยจะตั้งหลักได้และทำแต้มหนีห่าง ก่อนปิดจบเกมเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย เอาชนะฮ่องกงไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ประเดิมการแข่งขันในเอเชียนเกมได้อย่างยอดเยี่ยม โดยโปรแกรมต่อไปของทีมวอลเลย์บอลชาย จะพบกับกาตาร์อีกครั้ง หลังจากคู่นี้เคยเจอกันในศึกวอลเลย์บอลชาย ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยในวันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยายน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที จะพบกับกาตาร์อีกครั้ง สำหรับเกมการแข่งขันดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าเดี๋ยวนี้ทีมชายสนุกมาก ทุกคนเล่นได้ดี ลิฟขุดดี อนุรักษ์ก็เหมือนลิฟอีกคน มือเซตดีมาก บอลเร็วธนทัศน์บวกยามีนดี นภาเดช คือตัวจบสกอร์ที่แท้ทรู อนุชก็ผีเข้าผีออก แต่ชอบอนุชสุดๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีทุกตำแหน่งเลย ช่วยกันเล่นไม่ขาดตาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมชายกลับมาเชียร์สนุกมากค่ะ เล่นดีทุกตำแหน่งเลย เชียร์ต่อแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มือเซตเล่นดีมาก วันนี้เชียร์ต่อจ้ะ เล่นกับกาตาร์สู้ๆนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เล่นดีอย่างสมบูรณ์แบบเลยล่ะครับ มาช่วยคุมทีมหญิงหน่อยได้ไหม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มานำทีมหญิงด้วยครับ คารวะท่านปาร์คเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตีตั๋วไปโปแลนด์ช่วยหน่อยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ส่วนของหญิงไทยไม่ใช่ไม่เก่งนะ แต่ได้เท่านี้จริงๆ สมาคมต้องลองเปลี่ยนแปลงดูบ้าง ระบบครอบครัวตัดออกไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชชาย พุ่งขึ้นฟ้า โค้ชหญิงดิ่งลงเหว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชปาร์คกีวอนสุดยอดของโค้ชเลยล่ะครับ มาตรฐานถูกยกระดับสู้กับทีมอื่นๆได้สนุกและแข็งแกร่งขึ้นมากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบคุณครับ โค้ชสุดยอดไปเลย น้องๆผู้เล่นก็สุดยอดทั้งคณะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน อยากให้มาสอนทีมหญิง เรื่องเสิร์ฟกับบอลแรกจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใครว่าโค้ชไม่มีผลกับผู้เล่น ดูจากทีมชาย เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตัดภาพมาที่ทีมหญิง โค้ชยิ่งทำทีมยิ่งพังจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากให้ทีมหญิงได้ลองใช้โค้ชต่างชาติบ้างนะครับ น่าจะดีขึ้นอย่างน้อย รับบอลแรกกับลูกเสิร์ฟน่าจะดีขึ้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สมาคมควรต่อสัญญาโค้ชปาร์ค ผมว่าบางอย่างผมดูว่าดีกว่าทีมหญิงอีกนะครับ โดยเฉพาะบอลแรกกับ zone defense คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าต้องยอมรับว่าทีมชาติไทย พัฒนาขึ้นมากผิดหูผิดตา ต่างจากทีมหญิงที่ไม่พัฒนา มีแต่จะถอยลง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมชายสมัยก่อนเอาแต่เด็กในสังกัด พอมาโค้ชปาร์คแกเอาฝีมือจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเห็นความแตกต่างระหว่างโค้ชไทยกับโค้ชต่างชาติหรือยัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเล่นกันเข้าขามากและที่สำคัญ ช่วยกันรับบอลขยันมาก ดูดีมีทรงสุดๆ เห็นแล้วชื่นใจ หากเข้ารอบลึกๆแล้ว แพ้ก็ยังชื่นใจนะ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ